และตอนนี้นะคะเจ้าออก็พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่มูลนิธิประชานุกูลจังหวัดราชบุรี และก็พี่ประกิตเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะพี่ประกิต
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกับพี่ประกิตว่าก่อนจะบินเจ้าพารามอเตอร์เนี่ยที่บอกว่าจะไปดูไปช่วยเหลือคนเนี่ยคะต้องทำยังไงกันบ้าง รวมถึงการเช็คอุปกรณ์เพราะอยู่ๆไม่น่าจะบินได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ก็สิ่งสำคัญคือความปลอดภัยคือตัวเราเองก่อน ก่อนที่เราจะบินหรือว่าเราจะทำการบินนั้น
ค่ะ
ทุกครั้งเราต้องเช็คอุปกรณ์ก่อน
อืม
อุปกรณ์คือเครื่อง
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่ว่าเราต้องเดินทางหรือนำเดินทาง แล้วถ้าสิ่งสำคัญคืออุปกรณ์ชุดนี้ถ้าเราบินไปแล้วเกิดดับ เราก็จะต้องหาจุดที่ว่าเราต้องลงได้ความปลอดภัย
อืม อ
แต่ก็คือว่าทุกอย่างเราก่อนจะบินเราต้องเช็คทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของเรา
ืม ค่ะ
เราจะได้เดินทางได้ราบรื่น เอาจุดสำคัญคือเครื่องข้างหลัง
ค่ะ
ใบพัด
ค่ะ
ท่อ
อืม
แล้วตัว ตัวอะไรต่างๆทุกชิ้นส่วน แต่ละส่วนมีความสำคัญทั้งนั้น ใบพัดดูน็อตคลายหรือไม่
อืม
ท่อหลวมไหม
ค่ะ
ถ้าท่อหลวมต้องขันให้ให้แน่น แล้ว คาบูน้ำมันไหลหรือมีอะไรแตกหักหรือไม่ ตรงนี้เราต้องเช็คอุปกรณ์ทุกครั้งก่อนที่จะขึ้นบิน
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็มาลองสตาร์ท
อืม
run อีกดูก่อน
ค่ะ
สตาร์ทเสร็จ ตอนนี้เมื่อเราพร้อม เราก็เริ่ม ทำการจะทำการบินเช็คร่ม
เช็คร่มก็คือตัวนี้
ใช่ถูกต้องร่มคือเป็นตัวที่เราจะไปด้วยกันกับเรา เป็นตัวที่พาเราลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้า
<laughs> ค่ะ
แล้วเมื่อเราบินไปแล้ว
ค่ะ
เราก็ ไปตามที่ว่าเส้นทางที่เรามีเป้าหมาย แต่ก่อนจะบินเราก็ต้องเช็คว่าสายร่มเราเปื่อยเราขาดเราทะลุตรงไหน
อ
มีอะไรกัดืบ้างไหม
ม อืมเรียกว่าทุกส่วนนี้คือสำคัญมากๆเลย
ถูกต้อง
แล้วก็อันนี้คือถังน้ำมันหรือเปล่าคะพี่ประกิตตรงนี้
ใช่ถูกต้องน้องถังน้ำมันถังน้ำมันชุดนี้บรรจุได้สิบสองลิตร
สิบสองลิตรนี่บินได้
บิน สองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมงแสดงว่าเราก็สามารถบินข้ามจังหวัดได้เลยไหมคะ
สองชั่วโมง บินข้ามจังหวัดได้
แล้วแบบนี้คือใครก็บินได้หรือว่าไม่ใช่ทุกคนที่บินได้คะ
ไม่ใช่ทุกคนที่บินได้ใครใครบินได้ถามว่าคนนั้นก็คือว่าคนที่เขามีใจที่อยากจะบิน
อืม
ที่ใจที่เขาอยากรักการบิน
ค่ะ
มีความที่ว่ามีความกล้าหาญในตัวเขาเองว่าเขาอยากจะบินพารามอเตอร์ ที่ว่าเขาไม่เคยบินแล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนอยู่ที่ใจของเขาทุกคน
อืมแล้ว
ทุกอย่างอยู่ที่ใจหมด
ตอนนี้คือเครื่องเราก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว แล้วเวลาบินเราก็จะมีการใส่หมวก หนูเห็นมันมีเหมือนกล้อง
ถูกต้อง
มีเหมือนตัวใส่กล้องนี่คือเอาไว้ทำอะไรคะพี่ประกิต
กล้องตัวนี้เราไว้เวลาเราบินเราจะไว้อัดถ่ายตอนที่เราบิน ที่เราขึ้นไปว่า เราเป็นถ่ายวิดีโอว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างไหม ถ่ายได้แล้วเรามามาดูย้อนหลังว่าเราได้บินผ่านตรงไหน
อืม พี่ประกิตคะแล้วตัวร่มบินเนี่ยมีแบบเดียวคือเราต้องขึ้นบินคนเดียวหรือเปล่าคะ
ร่มบินจริงๆอ่ะมีอยู่สองแบบ
ค่ะ
เป็นสองที่นั่ง
อืมสองที่นั่ง
สอง ใช่สองที่นั่งก็คือจะมีอีกที่นั่งหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
แต่วันนี้พี่ไม่ได้เอามาแต่จริงๆแล้วตอนนี้พี่ก็มีเป็นเป็นเพียงบินคนเดียวคือนั่งคนเดียว
ค่ะ
แต่สองที่นั่งมันจะเป็นสามล้อที่ว่าเราจะใช้บรรทุก
อืม
คนอีกคนหนึ่งขึ้นไปข้างบนด้วย เพื่อว่าจะได้ดู
ค่ะ
หรือว่าถ่ายภาพหรืออะไรต่างๆได้เหมือนกันเส้นทาง
แล้วตอนเราอยู่บนอากาศนี่คือเราสามารถติดต่อกับภาคพื้นได้เลยหรือว่าต้องจอดลงก่อนคะ
ติดต่อได้เพราะเราจะมีวิทยุ วิทยุตัวนี้เป็นวิทยุสื่อสาร
อ๋อตัวนี้เลย
ที่ ถูกต้องเป็นคนเป็นวอ
ค่ะ
ที่เราจะมีช่องใช้เฉพาะในหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยแล้วเราจะสามารถวอติดต่อกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนที่เราบินจนสำเร็จ
อื
เราจะพูดว่าตรงไหนที่ว่าเป็นยังไงพื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นยังไงบ้างพื้นที่ตรงนี้โอเคไหมเข้าไปไม่ถึงไหมถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุจริงๆหรือมีที่ว่าน้ำท่วมจริงๆหรือว่าเกิดอะไรที่ว่าดินโคลนถล่มจริงเราจะสามารถใช้วิทยุติดต่อได้ตลอด
ม อืมงั้นเหมือนกับว่าอยู่บนฟ้าคนหนึ่งบนพื้นคนหนึ่งแล้วก็ติดต่อทำให้ทุกอย่างนี้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมไหมคะ
ไม่ว่า ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าทุกอย่าง ถ้าเราอุปกรณ์เราเราครบ เราสะดวกเราก็จะติดต่อกันประสานงานได้ดีที่สุด
ค่ะ อื
อย่างสมัยสึนามิ
ม ค่ะ
ตอนนั้นพี่ยังบินไม่เป็น แต่ว่ามีคนไปบินนะ
ค่ะ
เราก็เลยนึกว่าตรงนี้มันน่าจะช่วยได้เพราะว่าอย่างสึนามิอ่ะ
อืม
ที่ว่าภาคใต้ที่หนักที่สุดก็คือว่าบางคนเข้าไปไม่ถึง
อืมค่ะ
แต่ร่มบินเข้าไปถึง
อ๋อเพราะเหมือนเราอยู่ข้างบนใช่ไหมคะมันไม่ได้อ๋อ
ใช่เราสามารถเห็นได้กว้างระยะไกลอย่างน้ำท่วมดินถล่มโคลนถล่ม ที่รถสามารถเข้าไปไม่ถึงแต่เราสามารถไปรายงานได้ เราใช้วิทยุแล้วใช้เครื่องบินพารามอเตอร์
อืม ค่ะ
รายงานได้ตลอดเวลา
อืม
การที่ว่าเขาไม่สามารถว่าจะรู้จุดตรงไหนตรงไหนที่ว่าเข้าไปไม่ถึงที่เขามองไม่เห็นแต่เราจะมองเห็น
อืม
ดีกว่าที่ว่าหน่วยอื่นที่เขาทำไปทำไม่ได้แต่เราทำได้
อืมงั้นแปลว่าข้อดีของพารามอเตอร์นะคะนอกจากจะช่วยย่นระยะเวลาในการที่จะเข้าถึงจุดที่เราต้องการที่จะเข้าเนี่ยยังช่วยเรื่องของใครที่เข้าไม่ถึงเราสามารถเข้าถึงอย่างเช่นตัวอย่างสึนามิที่พี่ประกิตแนะนำมานั่นเอง
ใช่ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวใกล้เวลาที่จะบินรอบเย็นกันแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คอุปกรณ์เพิ่มเติมเผื่อเดี๋ยวมีเคสแล้วก็ไปบินกันค่ะ และตอนนี้นะคะเจ้าโอก็อยู่กับพี่นิรันดร์นะคะเป็นตัวแทนจากมูลนิธิกู้ภัยค่ะประชานุกูลจังหวัดราชบุรีนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นิรันดร์คะอยากจะถามว่าปกติเนี่ยคือเวลาเรามีเหตุกู้ภัยต่างๆที่เขาแจ้งเข้ามาคือเราก็ขับรถออกไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับผม แต่ในกรณีที่ว่าเราต้องได้รับแจ้งจากทาง สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีก่อนนะครับหรือไม่ก็ทางศูนย์สั่งการโรงพยาบาลราชบุรี
ค่ะ แล้วตั้งแต่มีพารามอเตอร์เข้ามาช่วยเนี่ยมันมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในการเข้าไปช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่าต้องไปกู้ภัยอะไรแบบนี้ไหมคะ
ก็คือกรณีที่เราสามารถ อย่างกรณีที่จะทำให้ ช่วยเหลือในด้านต่างๆทางทางภาค พื้นดินด้วยแล้วก็คือสามารถบินแบบตรวจ
ค่ะ
การจราจรเองหรือว่าเกี่ยวกับผู้ต้องหาหลบหนีในกรณีที่ว่าหนีออกจากเรือนจำใช่ไหมฮะมันก็ได้ทั้งแบบ
ค่ะ
หลายๆสถานการณ์ใช่ไหมฮะอย่างตรวจสอบสภาพสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติตามป่าเขาอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ต้องเรียกว่ามีประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็ทำให้คนที่ได้รับอุบัติเหตุนะคะ
ครับมีประโยชน์ครับ
หรือว่าต้องการการกู้ชีพเนี่ยได้รับการดูแลที่เร็วขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เอาละค่ะพี่นิรันดร์คะขอบคุณมากๆนะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเรา
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเราไปดูพี่ๆเขาว่าจะมีการทำงานร่วมกันยังไงค่ะ
ศูนย์ประชานุกูลแจ้งชุดร่มบิน แจ้งชุดร่มบิน ทางศูนย์ประชานุกูลรับการประสานมาจาก เมืองราชบุรีให้วสี่ตรวจสภาพการจราจร
ทราบวสองแปดวยี่ห้าหน่วยกู้ภัยทางอากาศวยี่ห้าเวลานี้เป็น
และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วที่พี่ประกิตค่ะจะออกไปปฏิบัติภารกิจทางอากาศนะคะ พี่ประกิตคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ ครับผม
โอเคงั้นไปเลยค่ะ
ลงมาแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค เป็นยังไงบ้างคะพี่ประกิต
เรียบร้อยไปด้วยดีครับ
วันนี้ก็บอกว่าภารกิจผ่านพ้นเรียบร้อยไปด้วยดีใช่ไหมคะ
ครับราบรื่นครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องส่งกันเลยค่ะ